ใกล้ๆสิ้นปีหลายๆปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงนี้แล้วก็เกิดขึ้นเป็นประจำนั่นก็คือเรื่องของคุณภาพอากาศนะคะปัญหาฝุ่นควันนั่นเองแต่ถ้าดูเฉพาะวันนี้นะทั่วไทยไม่พบเลยนะคะว่ามีจุดไหนที่คุณภาพอากาศเกินค่ามาตรฐานยกตัวอย่างพิษณุโลกสัปดาห์ที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องคุณภาพอากาศนะคะแต่ว่าตอนนี้วันนี้ไม่มีปัญหาเช่นเดียวกับที่กำแพงเพชรค่ะการให้ราคาอ้อยที่ไม่เผาตันละ120 บาทเพิ่มเติมจากทางรัฐบาลก็ทำให้เกษตรกรลดการเผาอ้อยลงคุณภาพอากาศก็พลอยดีขึ้นไปด้วยค่ะ เกษตรกรชาวไร่อ้อยที่กำแพงเพชรค่ะขนส่งอ้อยตัด เข้าโรงงานน้ำตาลนะคะหลังจากที่เปิดหีบกันไปตั้งแต่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมาจากการสังเกตก็พบว่าปีนี้การตัดอ้อยสดเพิ่มมากขึ้นค่ะมีไร่อ้อยเผาที่น้อยลงสมาคมชาวไร่อ้อยจังหวัดกำแพงเพชรคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเพราะการรณรงค์ห้ามเผาอ้อยก่อนตัดเนื่องจากส่งผลกระทบเรื่องฝุ่นประกอบกับรัฐบาลสนับสนุนการตัดอ้อยสด 2 ฤดูกาลก็คือปีนี้และปี 2565/2566 ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าตัดอ้อยสดลดการเผาก็จะได้ตันละ 120 บาทส่วนผู้ที่ ตัดอ้อยไฟใช้อ้อยไฟไหม้ส่งเข้าอยู่จะถูกหักตันละ 30 บาทค่ะ ตอนนี้ราคาอ้อยอยู่ที่ตันละ 1,000 กับอีก 70 บาท ไปดูที่จังหวัดพิษณุโลกค่าฝุ่น PM 2.5 วัดได้ 31 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรไม่เกินมาตรฐานแล้วนะคะ นายประพฤติยอดไพบูลย์ผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดพิษณุโลกบอกว่าสาเหตุที่ทำให้ฝุ่นลดก็เพราะว่ามีลมพัดเข้ามานั่นเอง หากว่าประชาชนลดการเผาเศษวัชพืชลงเชื่อว่าค่าฝุ่นก็จะดีขึ้น กองจัดการคุณภาพอากาศและเสียงกรมควบคุมมลพิษรายงานผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนือวันนี้ทุกจังหวัดค่าฝุ่น PM 2.5 อยู่ในเกณฑ์ปกติไม่เกินค่ามาตรฐานค่ะแต่ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังคงเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดอยู่ค่ะ